แล้วก็อยู่ล่างด้วยช่วยกันแจก ขึ้นไปคอยคอยอ่าเอาลงมา ช่วยกันหลายๆ เดี๋ยวลูกเนนเดินเดินวนไปแล้วมันจะกลับมานั่งที่เก่า มาลุกเอาแถวนี้ลุกลุกยืนขึ้นแถวนี้ลุกยืนขึ้น จะเป็นเนนแล้วต้องมีความเรียบร้อยอ้าวเดินมา คนละขวดคนละขวดเอามาขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วย
แจกเถอะแจกไปหมด ยาคูอะไรแจกเลยลูกเออเป็นเครื่องดื่มอะยาคงยาคูออกมาเลยลูก
แจกให้หมดแล้วก็มีเด็ก
อ่า
บนเขานี่แหละเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็
เออ
มากลับมานั่งที่เก่ากลับมานั่งที่เก่า
นี่เป็นสามเณรที่จะบวช บวชสามเณร เอากลับไปนั่งที่เดิมเด้ออ่า
อ่ะเดี๋ยวนี้ลุกแถวนี้ลุก อันนี้ลุกขึ้นลูกเร็วๆขึ้น
อ่ะเดินเดินพอได้เสร็จเดิน
อันนี้นั่งลงยังไม่ถึงคิวนั่งลงก่อน
เดินกลับไปที่เดิม กลับที่
นั่งเออเอาไป
คอยกำกับอยู่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูนั่งก่อนนั่งลงอันนี้ไปไป นั่งลงก่อน
อ๋อแจกหมดปี๊บเลยเหรอ
ไป
คนโตมาอ่าเดี๋ยวคนโตมาเออใครเด็กมาเด็กมา
เอ่อพี่ๆเจ้าหน้าที่ช่วยกันได้นะครับเราเก็บภาพลง ยูทูบ ครับช่วยแจกน้องๆได้
เออ
อ่าเร็วๆเร็วๆ
คนโตมาคนโตมาเลย เจ๊ เด็กยาคูให้กินเลย
เอายาคูแกะกินเลยเนนไม่เก็บไอ้คุณไม่เก็บแกะกินได้เลย กินเลยลูกยาคูกินเลยเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวมีของกินอีกหนูเก็บไปเดี๋ยวไม่ได้กินเร็ว
คนโตมาเข้ามุมนี้เลยเดินไปนี่คนโตเดินไปเลยพาเด็กไป
อ้าวแถวนี้ลุก อ่า
แจกงี้เลยอ่านี่อ่านั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่ก่อน
<coughs> อืม
สาวมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน ไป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  go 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 go
แจกเด็กด้วย โอ้เหลือแหล่ ของเรามาเยอะมีมาเยอะ นะทั้งยาคูน้ำส้มนะที่โยมญาติโยมได้ ร่วม นะถวายนะขณะที่อาตมา ทีมงานครูบาเฉลาโฟโต้ได้ไปเทศแต่ละจังหวัดแต่ละตำบลนะก็ได้นำสิ่งของนะมาแจกญาติโยมชาวไทยภูเขา นะบ้านกอมูเดอ นะอำเภอศพเมยจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะฮะแจกหมดครับเด็กเล็กคนโตแจกหมดนะแจกทั่วถึง นะแจกทั่วถึง
มาลูกมาเลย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  มาลูกเอาทางนี้ลูกทางนี้ลูก เอาใครรับของแล้วมาต่อเถียวเอาต่อต่อเถียว ใครรับแล้วมาต่อเฉียว ตามตามเมื่อกี้ก็บอกผีหลอกเมื่อกี้อาจารย์บอกผีหลอกก็เลยต่อเฉียวเลย เอาลุกเอาทางนี้ลุกทางนี้ลุก รับนี้ก่อนลูกไป
บอกเครื่องดื่มทานได้เลยเดี๋ยวหมดอายุเดี๋ยวท้องเสียเอาไม้มาดิหาไม้ไม่ลอยอ่ะ ไม้ลอยอยู่ที่ข้างในนะ
พ่อรุ่นนี้ต้องให้ไอ้คนที่มันมาสายเนี่ยพูดมาสายเขา
เออ เอาไม้ลอยไหม
ต้องให้คนที่
นี่ พวกนี้พูดได้เนี่ย
ก็เป็นฝ่ายแจกยาคูสำหรับผู้ปกครองบ้างฝั่งฝั่งนู้นเมื่อกี้เป็นเด็กๆเด็กๆอันนี้เป็นผู้ปกครอง
อ่าผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง ฝ่ายฝั่งนู้นเป็นเด็กก็มี
อืม
ยาคูมี ขนมมี
โลหนึ่งสอง
ฮอทดอก
ไอ้นั่นก็ได้เสื้อสีเทาอะโตหน่อย
เอ่อ เฮ้ยใครพูดไม่ได้หน่อยเร็ว บอกว่าให้อาที่นมที่แจกไปเนี่ย กินเลย
กินเลย
เออ
อะไรเต อะไรนะ
อะไรนะอ่าอ่าอ่า
อะไรเต เออเนี่ยบอกให้กินเลย
เออ
เออตอนนี้ทีเลยให้เราหนักแล้วนะอ๋อก่อนนะด้วย อ๋อนี่หรอแต่บ้านน้ำเมีย
อ่านมกินเลยกินเลย
เอานั่ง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 ที่เก่าเร็วนั่งเร็วนั่งเร็ว
เราก็มี ตชด มาช่วยเหลือคอยแจกคอยอะไรให้ หมดหรือยังใครยังไม่
แล้วแล้วตอนนี้ว่าdi bahaya sih no. Awal di lego. Eh. Eh, ada oh ada oh di bahaya. Ba mesia ba. Bahaya gua ada kalau mesia ke.
อ่า ให้บอกเข้ามา อ่า นั่น
Bahaya gua kurang.
กินนมเยอะๆ กินนมเยอะๆ
Amu apa? Mu apa dia ya sih no.
เออเห็นรอยยิ้มของแต่ละคนทั้งผู้ปกครองด้วยเด็กๆด้วย อ่าเราก็
รับแล้วขยับออกไปนั่งที่เร็ว
มีความสุขมีความสุข ยิ้มกันหมดอ่า ข้าว ได้ยังได้ยัง
เอ่อพี่เจ้าหน้าที่
ครับ
อ้าวเดี๋ยวข้าวโน้ต
ช่วยประกาศบอกเดี๋ยวรับลูกชิ้นต่อ เดี๋ยวเราจะรับลูกชิ้นต่อให้อ่าให้เด็กรับก่อนแล้วก็เดี๋ยว
แล้วไม่มีเลยคนให้คนไหนเฮียลูกชิ้นเลยเนาะ
อย่างนี้
เฮียลูกชิ้น
คนโตดื่มเลย
มันโชว์แล้วบอกซ่าเนาะ
มันมีอีกนะลืมบอก
สาปลาให้เฮียกูโดนเลย
ดื่มได้เลยของในกระติกเนี่ยอยู่หัวมามามาเดินมาดื่มเลยบอกทุกคนเลย เออ
เฮียวีให้แกชิ้นหน่อยดีแล้วเนาะ
เฮ้ยนี่มาจากไหนเนี่ย อ้าว
เออไงโน่นแน่นอนไหมล่ะ
เฮ้ย มาไงเนี่ย
กูได้เลยดอกโลฮะด
อ้าวเดี๋ยวไป
ตะกโลดาวีโกลดาวีเนาะวีเกชิ้นหน่อยดีแล้ว
ก็เป็นการแจกลูกชิ้น มีทั้งยาคูมีทั้งลูกชิ้นมีขนม อ้าวนี่เลยโอ้โหจ้ำม่ำจ้ำเก๋ป่ะโอ้ยไปตามเขา
หนูหนูน้องๆแล้วก็ ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง นะสำหรับเครื่องดื่มดื่มได้เลยดื่มได้เลยถ้าสนใจอยากจะดื่มต่อไปขอจากพี่ๆเขาได้เลยเนอะ นะไปขอจากพี่ๆเขาได้เลยแล้วก็ขนมทานได้เลยไม่ต้องเก็บมีเยอะ นะไม่ต้องเก็บทานเลย ถ้าอิ่มแล้วค่อยเอากลับบ้านนะตอนนี้ไปเดินไปรับ <coughs> ฮอทดอกจากทีมงานทีมงานสมาคมนะกู้ภัย ชาละวันพิจิตรนะนำทีมโดยพระอาจารย์ธรรมจักรนะหรือว่า หลวงพ่อเบสวัดดงป่าคำนะพร้อมคณะ
บ้านรับอรุณรีสอร์ท
บ้านรับอรุณรีสอร์ทนะแล้วก็ทีมงาน เผยแผ่ธรรมะ แห่งชาติเฉลาโฟโต้นะโดยมีอาจารย์ ภานุวัฒน์ นะอาจารย์ดีเจ นะพระอาจารย์เคลียร์
ไปนั่งที่เก่านั่งที่เก่าเร็ว
นะหัวหน้าทีมงานก็ครูบาเฉลาโฟโต้ นะที่ได้ นำเครื่องเสียงแล้วก็เครื่องดื่ม อาหารแห้งเสื้อผ้ารองเท้า นะมา
เอาลบแถวนี้ลบ
บริจาคให้ญาติโยมได้ ใช้ได้ใส่ได้ทาน ดื่มแล้วสนใจดื่มดื่มตรงนี้เลยไม่ต้องเก็บเดี๋ยวยังมีของอีกเยอะ นะยังมีของอีกเยอะถ้าสนใจคอแห้งไม่พอ นะเดินมาอีกนะเดินมาจากรับ จากเจ้าหน้าที่ทหารพราน นะที่ได้มาคอยความ ดูแลความต้อนรับนะจากทีมงานจังหวัดพิจิตร นะโดย มาดามมุ้ย นะที่ได้ประสานงานทาง นะผู้พันเนาะ มุ้ยเอ้ย นะจาก หน่วยทหารพราน ภาคสามไหม ภาคสามเนาะ ใช่ภาคสาม ผู้การอุดเนาะผู้การอุด นะให้น้องๆทหารพรานมาดูแลนะชื่นใจชื่นใจทีมงานชื่นใจ นะมีโอกาสเดี๋ยวจะมาแม่ฮ่องสอนใหม่ เจ้าหน้าที่ทหารพรานสามสิบหกเนาะ ใช่ ยศได้เคลื่อนเงินเดือนได้ขึ้น นะ ให้สองขั้นทุกปีเลย เนาะรูปหล่อเนาะ ได้เลยได้เลยอืม นี่นะได้มาดูแลความปลอดภัยมาดูแลความเรียบร้อยแถมยังได้มายืนแจกยาคู นมสดนมเปรี้ยวนะที่ญาติโยมได้ร่วมด้วยช่วยกัน นะถวายทีมงานนักเทศถวายหลวงพ่อธรรมจักร นะ มาในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยม นะสายทานศรัทธาที่ได้ร่วมกันบริจาคหลายๆจังหวัด หลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้าน
อ่าชุดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้ามา
นะที่ทีมงานครูบาเฉลาโฟโต้ได้ไปทำการแสดงเทศแต่ละจังหวัดแต่ละภาค ในอีสาน เขมร ลาว
ชุดผู้ใหญ่เลยนะชุดผู้ใหญ่นะน้อยทันนะ
ภาคใต้ นะตอนนี้อ่าคนโตคนโตมา ฮอทดอกแล้วทานเลยทานเลยไม่ต้องเอากลับบ้าน อิ่มแล้วทานแล้วถ้าจะกลับบ้านให้มารับใหม่อีกหนึ่งรอบตอนนี้ให้ทานเลย นะเดี๋ยวตอนค่ำๆนะหลังจากเราทำพิธีเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะแจกปัจจัยถ้าใครแต่งตัวสวย ร้องเพลงได้ นะหลวงพ่อเบสแล้วก็ทีมงานครูบาเฉลาโฟโต้พระอาจารย์ดีเจ พระอาจารย์ภานุวัฒน์นะจะ แจกของดีนะแจกของดีไม่บอกอุบไว้ก่อน นะถ้าอยากจะดูผลงานทีมงานครูบาเฉลาเปิดใน YouTube ได้เลยนะเปิดใน YouTube ได้ พิมพ์คำว่าเฉลาโฟโต้แล้วตามด้วยพระอาจารย์ดีเจพระอาจารย์ภานุวัฒน์ นะทีมงานนักเทศ แหล่ระดับโลก นะทีมงานนักเทศแหล่ระดับโลก
อยาก
นะเปิดสามารถ
มีกระสอบอยากไม่ว่างต้องทำอย่างนี้
เปิดดูใน YouTube ได้เลยนะสนใจข้องใจ เอ๊ะพระที่ไหนมาแจกนะเปิดได้เลย YouTube เฉลาโฟโต้จะเจอทีมงานอาตมา
เอ่อน้องๆเอายาคูไปถวายเนรหน่อยลูก
ทั้งนั้นเลย นะนำทีมโดยพระอาจารย์ธรรมจักรนะหรือว่าพระอาจารย์เบสวัดดงป่าคำ นะจังหวัดพิจิตร
เอาดูยาคูไปถวายเนรหน่อยไปลูกเนรที่บวชแล้ว
ชื่นใจชื่นใจ นะ
ใครถาดมาเอาถาดมาไป
เออ ได้หนูๆน้องๆ
ถวายเนรด้วยเดี๋ยวถวายเนร ก็สำหรับ ยาคูแล้วก็นมนะหรือน้ำดื่มแล้วก็ที่ร่วมบุญกับทีมงานครูบาเฉลามาแล้วก็แจกถวายพระคุณเจ้าหรือสามเณร นะที่บวชแล้วนะท่านมีการศึกษาแล้วก็ได้มาวันนี้มา อยู่บนเขานะรอ บวชลูกเณรอีก พอสมควรนะ ก็กะว่าจะมีเพื่อนให้เต็มเขาแล้วดูแววอ่ะ
นะ
เอาเดินไปเดินไปเดินไป